สวัสดีครับ ตอนนี้มายืนที่หน้าบ้านนะครับ ออกมานอกบ้านมาดูอะไรหน่อย ดูว่าการจราจรสำหรับ วันเด็กวันนี้วันที่ 14 มกราคม 2566 วันเสาร์นะครับ เห็นลิบๆเป็นสุเหร่าเป็นมอสนะครับ ส่วนทางขวามือคือฝั่งตรงข้ามของบ้านที่ผมอยู่ ก็จะเป็นทั้งบ้าน ทั้งร้านมีทั้งรีสอร์ทนะครับ อัลซายาต เห็นรถวิ่งมาครับ ส่วนฝั่งตรงข้าม เลอช็อกโกแลต เป็นร้านช็อกโกแลต นี่เป็นบรรยากาศของกรุงอาบูดาบี ข้างหน้ามี CRV อยู่หนึ่งคัน มองไปทางนู้นลิบๆสัญญาณจราจรยังเป็นไฟ สีแดงอยู่ ก็คงสักพักหนึ่งรถคงวิ่งมาได้ บรรยากาศ ตอนนี้ เวลาที่อาบูดาบีประมาณ 5:30 นะ 5:30 5:30 ออกมามี รถเมล์วิ่ง เห็นรถเมล์ ฝั่งช็อกโกแลตเนี่ย บางวันเห็นเขาเปิดจนถึงเที่ยงคืน มีสปาด้วยมีสปามีร้านอาหาร วันก่อนนู้นเดินไปทางซ้ายมือนะครับ เดินไปตัดผม60 ดิรัมก็ประมาณ600 บาท ส่วนที่ กำแพงเนี่ยเขามาซ่อมให้ก่อนนั้นเนี่ยเป็นตรงเนี้ย คือมองเห็นเหล็ก โผล่ออกมาซ่อมตรงนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยว อีกวันสองวัน สีแห้งมากกว่านี้ คือ คงมาทาสีให้อะ คือปล่อยให้ ปูนเซ็ตตัว ถือว่ามีรถอยู่พอสมควรนะครับ มีรถอยู่พอสมควร บรรยากาศก็ โอเคอยู่ มาดูต้นแคกันเล็กน้อย ต้นแค บางครั้งก็มีดอกแค เราคงมาปลูกไว้นานแล้วล่ะผมว่า เอา ไปทำเป็นแกงเป็นอะไรได้นะครับ ส่วนที่ป้ายเดี๋ยวให้ดูป้าย จะได้เห็นว่าเป็น Thai Ambassador's Residence ชัดเจนนะฮะ บางคนอาจจะมีความสับสนก็เลยติดป้ายไว้บอกว่า for applying visa and the embassy location please contact Royal Thai Embassy บอกเบอร์โทรศัพท์ด้วย แล้วก็ visa section working hours 9:30 to 12:30 นะครับ ส่วนตรงนี้ เป็น เพื่อนบ้านที่เป็น medical center วันนี้เป็นวันเสาร์ก็ไม่มีลูกค้า Max Care Medical Center ถัดไปก็เป็นบ้านคน ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านคนแล้วก็มี medical center เช่นกัน ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มีทั้งบ้านคนแล้วฝั่งนู้นเห็นลิบๆที่ผมเคยเดินไปตัดผม ก็เป็น shop house เป็นอาคารพาณิชย์ ตรงนี้ก็โอเค ใช้ได้อยู่ ครับ นี่แหละเป็นบรรยากาศของอาบูดาบี